การเกษตรเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน กว่าครึ่งหนึ่งของประชากรในประเทศไทยมีอาชีพเกษตรกรรม ดังนั้น การพัฒนาการเกษตรจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมากเพื่อสร้างรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และเช่นกัน คณะเทคโนโลยีการเกษตร เป็นคณะหนึ่งในมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาที่พัฒนามาจากภาควิชาเกษตรศาสตร์ในอดีต ซึ่งเป็นองค์กรการศึกษาชั้นนำด้านการเกษตรและเทคโนโลยีอาหาร มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างกำลังคนรุ่นใหม่ เพื่อมาพัฒนาท้องถิ่น โดยมีพันธกิจหลักคือ จัดการศึกษา วิจัย และพัฒนาองค์ความรู้ทางการเกษตรและอาหาร โดยยังคงอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นทางการเกษตร รวมไปถึงการสืบสานโครงการจากแนวพระราชดำริเอาไว้ด้วยกัน ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ยังเป็นมหาวิทยาลัยที่เดินทางมาได้อย่างสะดวก และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ มากมายอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นโรงยิมเนเซียม ฟิตเนส สระว่ายน้ำ สนามกีฬาสำหรับเล่นกีฬาแต่ละประเภท มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ และมุมพักผ่อนของมหาวิทยาลัย ยิ่งไปกว่านั้น นักศึกษาที่เข้ามาเรียน นอกจากเนื้อหาในห้องเรียนแล้ว ทางคณะยังสนับสนุนการเรียนรู้ที่ครบครัน ทั้งอุปกรณ์และสถานที่มากมายให้นักศึกษาทุกคนได้ลงมือปฏิบัติงานจริง เพื่อเตรียมความพร้อมสู่โลกภายนอกอย่างมีประสิทธิภาพ หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืช เส้นทางสู่การเป็นผู้นำนวัตกรรมเกษตร หลักสูตรนี้ไม่ใช่แค่สอนเกษตร เราสร้างเกษตรกรสมัยใหม่ที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง จุดเด่นของหลักสูตรเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เทคโนโลยีล้ำสมัย ตั้งแต่การวางแผนผลิตถึงการตลาด มีพื้นที่ปฏิบัติการจริงกว่า 7 สถานีที่รองรับการปฏิบัติทักษะ โดยเน้นทักษะบูรณาการและธุรกิจเกษตร พร้อมบุกตลาดเกษตรสมัยใหม่ โดยมีแหล่งเรียนรู้ครบวงจร ได้แก่ โรงผลิตปุ๋ยอินทรีย์ สถานีปฏิบัติการพืชสวน สถานีปฏิบัติการพืชไร่ ศูนย์เรียนรู้เกษตร BCG ห้องปฏิบัติการแปรรูปผลผลิต พร้อมจัดการเรียนที่เน้นทักษะการเป็นมืออาชีพด้านการผลิตพืช มีอาชีพหลังจบการศึกษา เช่น นักวิชาการเกษตร นักส่งเสริมการเกษตร นักนวัตกรรมเกษตร ผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร และนักพัฒนาผลผลิต และพิเศษกว่านั้น เรียนเพียง 3 ปีครึ่งก็จบปริญญาตรี พร้อมจะก้าวสู่อนาคตแห่งเกษตรนวัตกรรม กับสาขาวิชาเทคโนโลยีการผลิตพืชด้วยกันหรือยังคะ ทั้งนี้บรรยากาศการเรียนการสอน ทางคณะยังมีอาจารย์ชาวต่างชาติ มาถ่ายทอดความรู้ให้นักศึกษาทุกคน ได้ฝึกฝนตัวเองเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพ สร้างโอกาสที่เปิดกว้างมากขึ้นในอนาคต รวมไปถึงทางคณะเทคโนโลยีการเกษตรของเรา ยังมีศูนย์ความเป็นเลิศที่ใช้เป็นสถานที่เรียนรู้ควบคู่กับการฝึกปฏิบัติพัฒนาทักษะบริหารจัดการ จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่นักศึกษาได้ผลิตออกสู่ตลาด เพื่อเป็นการขับเคลื่อนในการนำองค์ความรู้ทางด้านวิชาการ สู่การนำไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คณะเทคโนโลยีการเกษตรมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ได้มุ่งเน้นในการพัฒนาความเข้มแข็งทางวิชาการ ควบคู่กับทักษะการปฏิบัติจริง ทั้งในด้านการเรียนการสอน การวิจัย และการบริการวิชาการ อีกทั้งยังมีการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถที่สอดคล้องกับแผนการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ทั้งในระดับประเทศและระดับสากล สืบต่อไป